สบายดีมื่อนี้อาจารย์ดาวูณจะมาอธิบายสู่ฟังตะกี้ฮะนะแต่เขาบอท่านด้ตากกล้วยนะอยู่บนนี้นะเป็นข้อไก่โนนสูงๆเนาะไก่พวกเขานี่สิเห็นเรื่อยๆมูมากินมาเกี่ยวไก่น,กนนะโดยเฉพาะมันงูสามากินงูสามากินนะแล้วก็พอเขาเสียนทั้งเป็ดทั้งไก่แสะ เซลเต็มอยู่แถวนี่ยนะเดินไปเดินกว้างนอนแล้วเขาก็ปลูกเขาไผ่ใส่อยู่ในนี้นะเหมาะสมกับการอาศัยอยู่ของสัตว์นะครับอาศัยอยู่ของอของอันของของงูประสันนะงูเขียวงูสาและพอเอาเห็ดเพื่อจะได้ออยอนะ มาาควาว่เพื่อจะได้ความสะอาดโคงการอาหารระยาเพิ่าจะต้องบุมีสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงประเภทมาประเภทแมวกับบอหามีเนาะไก่เป็ดหมูเอาออกเบิดจากที่นี่นเฮาก็เลยเอาออกอพอเอาออกไปแล้วแล้วก็เผิ่นก็นอนุม,มัติให้เฮาเผิ่นมากวดกาเถอะแล้วแหละเผิ่นมากวดกาแลวคับเผิ่นก็นอนุม,มัติให้เฮาได้ออย กลวาตากมีทิพได้อยอได้อาหาราได้การยั่งยืนกนว่าการผลิตอาหารถือลักอนามัยออยอองการอาหารระยาได้ผ่านไปไปแล้วเนาะหลังจากนั้นในปีนี้เนาะเขาเห็นว่าการซื้อกล้วยนะมันมีการญาติซื้อกันหลายเลใช้คําว่าญาติซื้อเพราะว่าทางว่าไปเอากล้วยอยู่สิปนนอแถวหัวซานบ้านเฟืองแถวเมืองนองพวกนี้เขาไปซื้อมานะกล้วยดังกล่านี่มันขาเจ้าอันหา ญาติซื้อว่าสัญญาติกันซื้อจํานวนหนึ่งแม่ค้าเวียดแม่ค้าเวียดนามแนะม่ค้าเวียดนามขาเจ้าซื้อเลยส่งไปจีนเนาะซื้อจากนี่เป็นเครือเป็นเครือไปแล้วขาเจ้าไปตัดเครือมันออกเอาตะวีมันแล้วเอาใส่เอาใส่ใยังวะกระตายางนะนอแะละอัดจะบีเลยส่งไปส่งไปขายนะขาเจ้าเห็นแนวนี้แหละและเห็นได้ราคากล้วยขึ้นซ้ำ สามพันขึ้นตังเด็กตุ๊จีนขึ้นแต่ปีใหม่เนาะบวุลงเลยสามพันต้องผูกเก็บซื้อของเฮาตอนไปญาติซื้อเอาซื้อเอาเห็นว่าลําบากะนันแหละไทยเฮาจะต้องปลูกเป็นสวนของตัวเองตะกี้เฮาปลูกอยู่หน่อยหนึ่งแต่มันบ่หลายนะปลูกบ่หลายเฮาคือบบบเพียงพอเนาะแล้วเฮาก็ขยายเนื้อที่เนี่ยนี่เรีอกอันนี้นะ กอไผ่นี่ยนะอนมามัยสถานที่เนี่จังเอามาปลูกอยู่สวนอยู่โดมฮันนอทยเห้ากระปูกคือกนไทยเฮ้ากระปูกคือกานแล้วก็หาให้คนปลูกให้น่ะว่าแล้วก็กล้วยเนี่เป็นราคาเนาะสินค้ากสิกรรมของเราเป็นราคาเบิดเป็นราคาเบิดฉะสนั่นแหละต้องได้ลงทุนปลูกเองไพ่มีกล้วยไพ่มีดินนะนะอย่าลืมเลยปลูกไพ่แน่กล้วย นั่นต้องเป็นกล้วยอีโต๊ะบอกกล้วยน้ำว่าบอกลายคนเอินกล้วยน้าเนาะปลูกให้เขาในเดิอให้เฮายินดีเก็บซื้อในราคาทองตลาดฮะอย่าลืมเลยไพมีแถวนี้เมื่อวานเมื่อเืนอาจารย์คำศิษย์หรืออาจารย์ดอกเพชรแดนจักพรหน,นักประพันธ์สื่อดังหนักแต่งเพลงแต่งลำสื่อดังของแขวงสวรรคเขตเพิ่นว่ามีสองร้อยต้นเอาบอกอาจารย์ดาวคูณสีสีสีส่งให้ยินดียินดีเนาะ แต่มันเป็นเป็นยามเพื่อนวะบางมันบางเถือ่อนโบรายนะก็เอามาขายสําหรับคนไปปูซาว่าขาย,ยาอยู่ต่อนาเงินนะก็เบิดเ์เพื่อนวคำมันเรือลิซส่งให้เลยยินดีเด้อไผมีกล้วยเด้อมาส่งให้เด้อทางโรงงานเก็บซื้อนาะเก็บซื้อในราคาทองตลาดขอบใจหลายๆปลูกให้แด่หลายๆคนเด้อขอบใจเด้ดเดอ,อกล้วยตากเมทิสกล้วยตากออร์แกนิกสะอาดและปลอดภัย กล้วยตากแม่ทิพย์ก้วยจากสวนกล้วยคนลาวลาวหิดลาวไส้บริโภคสินค้าภายในประเทศด้วยเจ้าขอขอบใจ